Let's go!
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ ไอ พี เอ็ม Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ วันนี้จะมีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆอะไรมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ดรมนัส โนนุช ประธานกรรมการมูลนิธิ Miracle of Life และดรทวีศักดิ์ เผ่าบรรทูล ประธานโครงการสราญกรุง ร่วมแถลงข่าวการเปิดตัวโครงการสราญกรุง และกลุ่มศิลปินสราญกรุงเพื่ออนุรักษ์บทเพลงไทยลูกกรุงอันมีคุณค่าทางภาษาไทย โดยในผลงานชุดสราญกรุงหนึ่งและสองถือเป็นผลงานเพลงไทยลูกกรุงชุดล่าสุดของวงการเพลงไทย ที่ปัจจุบันไม่ได้มีศิลปินและผลงานออกมาเผยแพร่นานนับทศวรรษ โดยเป็นการรวบรวมผลงานเพลงอมตะของครูเพลง โดยในงานแถลงข่าวได้ศิลปินอย่างน้องอลิส ฮัสตัน รองแชมป์จากรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะได้มาโชว์บทเพลงตัวอย่างในชุดสราญกรุงหนึ่งและสอง โดยจัดงานแถลงข่าวขึ้นณมูลนิธิ Miracle of Life ในวันศุกร์ที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะ
นะฮะทั้งหนึ่งและสองนะครับโดยก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณท่านดรมนัสนะครับโนนุชนะครับประธานกรรมการ มูลนิธิ Miracle of Life นะฮะที่ท่านให้การสนับสนุนนะครับและมาร่วมแถลงข่าวด้วยในครั้งนี้นะครับเพลงลูกกรุงเป็นเพลงที่มีประวัติศาสตร์เกิดขึ้นนะครับมายาวนานนะครับมีคำร้องทำนองที่ไพเราะนะครับผมในฐานะประธานโครงการนะครับรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้กัลยาณมิตรที่ดีทุกท่านนะครับทุกท่านเลยนะครับขอขอบอกเลยนะฮะทุกท่านเลยนะครับผม และได้มีส่วนอนุรักษ์เพลงไทยสากลอมตะหรือเพลงลูกกรุงนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่ผมจะ กล่าวในครั้งนี้ก็คือว่าการที่เราจะมาเป็น เพลงเพลงหนึ่งได้เนี่ยมันไม่ใช่ยากเลยฮะและมันก็ไม่ใช่ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมอยากให้ภาษาไทยของเราเนี่ยหรือเพลงลูกกรุงของเราเนี่ยอยู่ไปยาวๆเลยนะฮะและอยู่ไปนานๆเลยนะครับขอบคุณครับกิจกรรมเหรอครับกิจกรรมที่จัดขึ้นนะครับก็มันมีเอ่อมีโชว์เพลงนะครับในตัวอย่างเช่นชุดสลานกรุงหนึ่งและสองนะฮะมีท่านวีระนะฮะบำรุงศรีนะครับดรสุประชัยนะครับคุณ เอ่อชดานะครับ แล้วก็คุณวิภาน้องอลิสนะครับแล้วก็ อีกเยอะนะฮะอีกหลายท่านเลยนะครับผมที่มาร่วมร้องเอ่อลูกกรุงในวันนี้ด้วยนะครับ
ก็คืออันนี้เป็นการเริ่มแรกนะครับในความสนับสนุนของดรทวีศักดิ์แต่เป็นความคิดที่เริ่มของพี่อ้อยวิภาจันทรกูลนะครับในวันอดีตได้รวมตัวทั้งสี่ท่านเนี่ยและได้ผลงานเพลงจากครูเพลงหลายท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ท่านนักประพันธ์เพลงชื่อดังท่านหนึ่งซึ่งน้องๆคงรู้จักเพลงใจรักของคุณสุชาติชวังกูลแล้วก็เหมันที่ผ่านพ้นไปก็คืออาจารย์ปัญญาประดิษฐ์ธรรมก็ได้กรุณามอบบทเพลงให้พวกเราบันทึกเสียงขับร้องใหม่นะครับรวมเป็น เมดเล่นะครับเป็นเพลงที่จังหวะสนุกสนานเหมือนที่เปิดให้ฟังเมื่อสักครู่เพื่อที่จะเผยแพร่ผลงานออกทางสื่อนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นการเปิดตัวเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการซึ่งก็อาจจะมีกิจกรรมตามๆมาเช่นการจะนำชุดต่อๆไปโดยอาจจะเชิญศิลปินรุ่นใหม่ๆอย่างวันนี้เราได้รับเกียรติจากอันนี้ยังไม่ได้มาเป็นสราญกรุงแต่ว่ามาเป็นศิลปินรับเชิญนะครับก็คือน้องอลิสฮัสสันเนี่ยนะครับจากรองแชมป์จากรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะก็ได้ให้เกียรติมาร่วมร้องเพลงให้ฟังแล้วก็มาแสดงความยินดีกับพวกพี่ๆด้วยนะครับและอีกหลายท่านเลยนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะมีผลงานต่อเนื่องเพราะขณะนี้ทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยได้มีนโยบายในการส่งเสริมสนับสนุนอนุรักษ์และสืบสานบทเพลงไทยเหล่านี้ให้อยู่ต่อๆไปซึ่งอาจจะมีทั้งผลงานเพลงเก่ามาบันทึกเสียงใหม่โดยคนรุ่นใหม่และบทเพลงที่ประพันธ์ใหม่แต่เป็นแนวเพลงเอกลักษณ์แบบไทยสากลลูกกรุงด้วยครับ
ครับก่อนอื่นผมต้องขอบคุณ ทีมงานทั้งหมดนะครับพี่ๆน้องๆที่ยัง ยังมองเห็นคุณค่าของของนักร้องที่อายุเยอะๆแล้วก็ ขอบคุณครูเพลงนะครับที่ประพันธ์เพลงได้ไพเราะ จนเป็นอมตะไปแล้วนะครับก็อยากจะให้ครูเนี่ยช่วยเขียนเพลงลักษณะแบบนี้ขึ้นมาใหม่ คือคือเราเราเราอยากได้ร้องเพลงแรกบ้างอ่ะคนแรกที่ร้องอ่ะ
ต้นฉบับต้นฉบับ
ต้นฉบับต้นฉบับ
อยากเป็นต้นฉบับบ้างครับเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆรุ่นหลังก็จะเอาตามเราได้นะครับ
อาจารย์อาจารย์พูดดิ เพราะตอนนี้ก็
ขอบคุณครับ
เอ่อเป็นเพลงเมดเล่แล้วก็จะรวมจังหวะ นะคะ สังเกตดูว่าจะเริ่มตั้งแต่จังหวะบอลลูนที่เขาเต้นรำได้นะคะ ก็เริ่มแต่เพลงช้าๆไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดท้ายก็จะเป็นเพลงที่เร็วนะคะ พี่ก็เป็นหัวหน้าทีมว่าแก่ที่สุดในกลุ่มนะคะรองลงมาก็คือดรวีระเนี่ยค่ะคุณวีระคุณวีระ
ตอนที่คุยกับพี่อ้อยวิภาเนี่ยเราคุยกันเรื่องของเพลงเก่า ซึ่งหลายๆบทเพลงพี่เชื่อว่าน้องยังไม่เคยได้ฟัง แล้วก็ลืมกันไปแล้วนะคะทีนี้ถ้าสมมติว่าพี่คนรุ่นเก่า แล้วก็คนรุ่นใหม่ไม่ไม่มาเชื่อมต่อ เพลงก็จะเดินต่อไม่ได้ ก็เลยมีความรู้สึกว่าพี่อ้อยก็มีแนวคิดว่าเราน่าจะหาคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่เพื่อที่จะสานต่อด้วยกัน ถ้าสมมติว่าไม่มีการสานต่อในเพลงเก่านะคะ ก็จะตายไปเรื่อยๆ แล้วก็ คงคุณค่าของความไพเราะของบทเพลง น้องจะเห็นว่าเพลงบางเพลงเนี่ยเราอ่านเหมือนกลอนได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีเนื้อ อ่า ของดนตรี ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราช่วยช่วยกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นป้ารุ่นน้า หรือจะเป็นรุ่นลูกๆก็ตาม ถ้าเราเดินไปด้วยกันนะคะ เพลงภาษาไทยของเราที่ไพเราะเนี่ยจะอยู่แน่นอน อยากให้ช่วยกันนะคะ
ดังนั้นเนี่ย แต่จะทำยังไงให้มันคงอยู่ได้ นั่นก็คือความคิดที่เราจะผสมผสาน ระหว่างถ้อยคำที่คนเก่า ปรุงแต่งมางดงามมาก ภาษาไทยงดงามที่สุด ภาษาไทยเลิศกว่าภาษาอื่นๆ เพราะเรามี ใช่ไหมฮะเหมือนเสียงดนตรีอยู่ในนั้นแล้ว
วรรณยุกต์วรรณยุกต์
ดังนั้นเนี่ย เราต้องทำให้ดี นะครับ และเราต้องคิดถึงว่าคนใหม่คิดอะไร คนใหม่นึกยังไง และเอามาจูนให้แมทกันให้ได้ ดังนั้นผมก็อยู่กับนักศึกษามาตั้งแต่สมัย นู้นแหละครับ <laughs> นะฮะ แล้วก็ร้องกันมาเรื่อยๆเลยจนกระทั่งบัดนี้ เนี่ยฮะคือ แล้วก็ยังอยากให้อยู่ต่อไป ดังนั้นนะดีใจที่เห็นหลานๆเนาะ
ค่ะหลานๆใช่ค่ะ
หลานนะ <laughs> เนี่ยเข้ามามาหานะครับ แล้วยินดีเลยครับ เพลงผมทุกเพลง ติดตามได้ใน เอฟ บี Facebook <laughs> นะครับ
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวข่าวสารดีๆได้แบบนี้ทางจานส้ม ไอ พี เอ็ม ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ ไอ พี เอ็ม Update ลงแล้ว ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ